กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับหนุ่มบ้านนาครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งมากินอาหารแซ่บๆครับนี่อาหารบ้านเฮาครับนี่ ย่างปลาค่อครับนี่ ปลาค่อตัวใหญ่ๆสำเร็จออกมาไปตากแดดครับปลาค่อแดดเดียวครับพ่อแม่พี่น้องนี่ กับต้มไข่ต้มครับอันนี้ก็ส้มปลาส้มปลาแซ่บๆส้มปลาโดครับยำนี่ดังกึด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 ครับอยู่ในปาก ส้มพอดีแซ่บครับ อันนี้ก็เจียวมะเขือครับนี่ ข้าวฮ้อนๆเลยนี่ หมูมาใหม่ๆมาครับมา นี่ลวกลวกยอดผักบัวครับอันนี้ ดอกมันครับ รสชาติออกหวานๆครับ แซ่บ ปลาค่อแดดเดียวในบรรยากาศครับ ผักอยู่นี่ก็เต็มเลยครับนี่ มะเขือพูครับมะเขือ ส้มปลาก็แซ่บกำลังคักเลย เนื้อมันหั่นคักครับ เมนูมื้อนี้เมนูปลา ส้มปลา ปิ้งปลา แซ่บแซ่บ ดอกผักบัวนี่ก็หวานคักครับ แซ่บหลายครับส้มปลาโดห้องบ่อยากปะ แซ่บ ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ด้วยครับเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆครับ